กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจาก สิบสอง ปีเป็น
เผ็ดเผ็ดเมาะๆ
คุณนุ้ยตีมือทำไมครับเขาตายหรือเปล่า แล้วคุณยังตามเขาอีกครั้งหนึ่ง อ๋อเอาเอาทฤษฎีเฉลี่ยตรงกลางดีกว่าน่าจะปลอดภัยสุด มาลุ้นกันปรัสนีหมายเลขสามครับ คุณอายุ สิบห้า ปี ใช่ขออนุญาตคุณถามนิดนึงครับว่าเออเราเรียกจ่าเฉยที่เราเรียกถูกไหมฮะหรือว่า
ถูกต้องครับ
ในในในเอ่อเรียกว่าศัพท์ของทางตำรวจนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
ก็เป็นหุ่นตำรวจครับ
หุ่นตำรวจ
ใช่ครับ
นะครับจ่าเฉยออกปฏิบัติการครั้งแรกเมื่อปีอะไรนะครับ
ครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นปีนี้รวมแล้ว
ใช่ ลาบ ก้อยซาเมาะๆเจ้านี่โอ้เครื่องใน แต่บ่มีเพี้ยเด้อบ่ใส่เพี้ย บ่ใส่เพี้ย หน่อยหน่อยกินสุกหรือว่ากินดิบ มาชิมก่อน อืม อืมคุณนะ